16:33 นาทีครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่ดูน้ำแม่น้ำวังนะครับในบ้านแม่เชียงรายอำเภอสามเงาเพื่อดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนในที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยบ้านแม่เชียงรายนะครับคาดว่าอีก 1-2 วันนี้น้ำในพื้นที่อาจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหลายหน่วยงานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำวังในพื้นที่บ้านแม่เชียงรายอำเภอสามเงาจังหวัดตากเยี่ยมประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเอ่อท้นเข้าบ้านเรือนนะครับเนื่องจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในห้วงที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดลำปางทำให้มีการปล่อยระบายน้ำจากเขื่อนกิ่วลมลงสู่แม่น้ำวังตามหลักเกณฑ์เฝ้าระวังรักษาระดับน้ำในเขื่อนไม่ให้สูงเกินมาตรฐานซึ่งส่งผลให้แม่น้ำวังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจนส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรในหมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 12 ตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางครับ
ค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะก็ได้เดินทางไปติดตามพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมที่หมู่ที่ 7 ค่ะตำบลยกกระบัดซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดแม่น้ำวังแล้วก็ติดกับลำน้ำห้วยแม่เชียงรายนะคะโดยปัจจุบันเนี่ยลำห้วยแม่เชียงรายเนี่ยซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำวังก็ได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจำนวน 75 ครัวเรือนด้วยกันโดยได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาในระยะสั้นค่ะก็ทำเขื่อนป้องกันตลิ่งพื้นที่เสี่ยงเพื่อไม่ให้น้ำในแม่น้ำวังเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่เพิ่มเติมนะคะรวมถึงให้กำจัดสิ่งขวางทางน้ำแล้วก็ดำเนินการมอบสิ่งของจำเป็นในการยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับการแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ยก็มีการทำการศึกษาลุ่มแม่น้ำวังเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาอุทกภัยแล้วก็ภัยแล้งในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
คือผมอยากให้ท่านผู้ชมมองใน2มิตินะครับเรื่องนี้ผมเน้นย้ำตั้งแต่เมื่อเช้าในรายการห้องนั่งเล่าและในช่วงเวลาเย็นนี้ว่า เหตุการณ์ของการอุทกภัยเราจะมุ่งเน้นเรื่องของการป้องกันป้องกันป้องกันและป้องกันทุกๆหลายวิธีแต่อยากให้มองเขาเป็นธรรมชาติถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเราจะรู้เส้นทางของน้ำและเส้นทางไปของลำน้ำน้ำท่าน้ำทุ่งน้ำฟ้าส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยหลังจากนั้นไปเราต้องศึกษาวิเคราะห์เรื่องของปัญหาภัยแล้ง
ค่ะ
ภัยแล้งเนี่ยเราต้องรับมืออีก6เดือน น้ำฟ้าที่มาคราวนี้เองเนี่ยเราต้องต้อนเขาไปให้ถูกทางแล้วไปลงในถูกที่เพื่อจะนำมาใช้ในช่วงภัยแล้งไม่เช่นนั้นในช่วงเมษาเนี่ยเราจะเจอแล้งอย่างหฤหรรษ์เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ